สี่เหตุผลทำไมต้องบูชาท้าวเวสสุวรรณ หนึ่ง ท้าวเวสสุวรรณเป็นชื่อที่เป็นสิริมงคลค่ะ คำว่าเวทแปลว่าพ่อค้า และสุวรรณแปลว่าทอง ดังนั้นท้าวเวสสุวรรณจึงเป็นชื่อที่ส่งเสริมให้ธุรกิจหรือกิจการเจริญรุ่งเรืองนั่นเองค่ะ สอง ท้าวเวสสุวรรณเป็นผู้บันทึกความดีความชั่ว มีอำนาจในการประทานทรัพย์ให้ผู้ปฏิบัติดี ใครที่หวังความเจริญในลาภยศ ทรัพย์สินเงินทอง อำนาจวาสนา ให้บูชาท้าวเวสสุวรรณค่ะ สาม ท้าวเวสสุวรรณได้รับพรจากพระอิศวรและพระพรหมให้มีชีวิตอมตะ อายุยืนยาว ปราศจากโรคภัย และข้อสุดท้ายมีความเชื่อกันว่าท้าวเวสสุวรรณจะช่วยคุ้มครองเด็กแรกเกิด โบราณจะนำยันต์มาติดไว้ที่เหนือเปลเด็ก เพื่อคุ้มครองดูแลและป้องกันอันตรายจากสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็น เชื่อกันว่าภูตผีปีศาจจะไม่กล้าเข้ามารบกวน เพราะท้าวเวสสุวรรณเป็นผู้ปกครองแห่งภูตผีปีศาจนั่นเองค่ะ